อีกชุดช่วงหนึ่งนะครับทุกท่านนะครับผมกำลังให้อาหารเย็นนะครับทุกท่านลูกๆหลังลุกจากการนอนนะครับ เดี๋ยวอีกสักวันหนึ่งนะครับผมวันพรุ่งนี้นะครับผมช่วงช่วงเย็นๆหน่อยอากาศเริ่มเย็นนะครับผมเราจะ
เมื่อชีวิตไม่อยากยึดติดกับงานประจำ
แยกกระด้งให้เขานะครับท่านอันนี้ก็จะแยกออกเป็นห้ากระด้งนะครับท่านแล้วก็จะมีรุ่นเล็กนะครับท่านรุ่นเล็กนี่
แล้วมีอะไรที่เราพอจะทำบ้าง วันนี้ Nestle Professional เปิดโอกาสสร้างตัวสร้างอาชีพด้วยสูตรเครื่องดื่มและเมนูอาหารมากมาย
รุ่นเล็กก็จะเป็นไอ้นอน
ที่ค้นโดยมืออาชีพเพิ่มคุณฤทธิ์ทดลองและฝึกฝีมือ
หนึ่งลุกนะครับท่านเดี๋ยววันพรุ่งนี้ช่วงเย็นๆนะครับผมท่านก็จะนอนสองนะครับผม
เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับสร้างรายได้กับธุรกิจใหม่ที่คุณเป็นคนเริ่มต้นด้วยตัวเอง
ส่วนรุ่นเล็กนั้นน่าจะได้สี่สิบกระด้งนะครับผมเพราะว่าเยอะนะครับ
Nestle Professional พร้อมจะให้คำแนะนำในการสร้างอาชีพให้กับคุณ เป็นมืออาชีพได้ไม่ยาก เพียงคลิกเข้าไปลงทะเบียนได้ที่ Nestle Professional Thailand
ก็เลยจะได้เพาะ พันธุ์ให้พี่ๆอีกรอบหนึ่งนะครับผมที่สั่งพันธุ์กันเข้ามาเนาะ
คลิกเลย
เพราะว่ารอบที่แล้วออกไม่ดีนะ ลูกๆเลี้ยงง่ายนะทุกท่านเลี้ยงไม่ยากนะครับท่าน เชื่อไหมครับนี่ตั้งแต่วัยนอนหนึ่งถึงนอนสามเนี่ย
นี่แกทำอะไรของแก
รุ่นนี้นี่
แกนี่มันน่า
ได้กินอาหารมาไอ
บริษัทนี้ไม่ใช่บริษัทลูกโซ่ใช่ไหมล่ะครับ
น่าจะได้กินอาหารประมาณ ไม่ถึงสิบครั้งนะครับทุกท่านนะครับผมเพราะเราพยายามฝึกให้เขาอดทนนะครับทุกท่านเขาจะต้องทนได้ในช่วงที่
อย่าบอก ว่าจนถึงตอนนี้นายยังโกรธฉันเพราะเรื่องนั้นอยู่
อากาศร้อนจัดเนาะบางทีเราอากาศร้อนจัดเนี่ยให้อาหารบ่อยก็จริงแต่ว่ามันก็จะเหี่ยวเขาจะกินได้น้อยนะครับกินแป๊บเดียวก็เหี่ยวนะครับท่าน เราก็ต้องฝึกด้วยนะครับผม เลี้ยงใหม่ก็เหมือนกับเลี้ยงคนนะครับผม
ยอมใจจรชน
เดี๋ยวเหลือรุ่นเล็กนะครับผมทีนี้เราจะหั่นอันนี้ให้เยอะๆเลยนะครับผม ให้กินแบบพูนๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเขาก็จะกิน หิว <laughs> แป๊บเดียวก็หมด นะครับ พอได้กินก็จิบตุ๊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 บรีบกินเลยหิวจัด เขาไม่ได้กินอะไรมาหนึ่งวันเต็มๆละ เขานอนนะ นะครับร้อยแล้ว เทสอบเลย <laughs> เดี๋ยวหั่นใหม่ เขาเก็บไว้แล้วนะครับทุกท่านช่วงเมื่อตอนเช้าๆนะ สอบหนึ่งนะครับผม
ว่านางคงไม่ได้ไปหลันเฉิงหรอกนะ
ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น ท่านอ๋องวางใจเถอะข้าเชื่อว่าอีกไม่กี่วันต้องมีข่าวแน่
รายงาน ท่านอ๋อง แม่นางอี้ส่งคนมารายงานว่าแม่ทัพชูกับทัพซิ่วลี่นำทัพทหารเข้าช่วยหงชวน และได้ทำสงครามที่หงชวนไปสองครั้งแล้วครับ
นี่เจ้าว่าไงนะ แม่นางอาชูยังอยู่ที่หงชวนเหรอ อาศัยแค่กำลังทหารนิดเดียวก็เท่ากับเอาไข่ไปกระทบหิน ฮะท่านอ๋อง ท่านอ๋อง ท่านอ๋อง
เสียงดังหน่อยนะครับ <laughs> ดูหนังนะครับ
ท่านจะไปไหน ปล่อยข้า